ไม่ว่าจะเป็นร้าน
ครับนี่เป็นบรรยากาศ
นครสังฆภัณฑ์ร้านเจริญทรัพย์วัสดุ ร้านต่อติดโรงโรงเรียนไอโวโท
วิถีคนทำชีวิตเรือไฟนะครับ ศิลปินเรือไฟ
ใบหยกค้าของ
วันนี้ผมมีโอกาสได้ มาที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ของอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ก็มีโอกาสได้ถ่ายทำ วิดีโอ ให้กับท่านได้ชมนะครับ สำหรับ เรือไฟนั้นก็จะมีการไหล ตั้งแต่วันที่ 30 นะครับ ไปจนถึง วันที่ 2 ตุลาคม 2563 นะครับ
ส่งกำลังใจน้องๆของเราส่งกำลังใจให้กับผู้
โดยในวันที่
กำลังมาใหม่
30 นะครับ จะมีการไหลเรือไฟ
แล้วก็ต่อก็จะเป็นนางสาวนางรัตนากรโชติกระทง
จำนวน 2ลำ นะครับของ 2 อำเภอ แล้วก็จะมีเรือไฟโชว์อีก 1 ลำ
ซึ่งจะเป็นผู้ประสานงานและก็เป็นพิธีกรในวันนี้ในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ
และ ในวันที่ 1 นั้นจะมีการไหลเรือไฟจำนวน
นอกจากนั้นแล้วนะครับจะเป็นการแสดงของตำบลโพตากกับรำวงย้อนยุคนะครับ
3 ลำ ส่วน วันที่ 2จะมีการไหลเรือไฟทั้งหมด 7 ลำครับนี่เป็นบรรยากาศ
สาวสวยๆขาวงามๆง่ามใหญ่ๆวันนี้นะครับท่านใดที่ประสงค์จะมาดูนะครับมาชมมาร่วม
ทั่วๆไปนะครับ ก่อนวันไหลเรือไฟซึ่งอยู่ในช่วง
สนับสนุน รำวงย้อนยุคจากตำบลโพตากก็เรียนเชิญ
เทศกาล งานกาชาดของจังหวัดนครพนมด้วย
นะครับนอกจากนั้นแล้ว
ส่วนบรรยากาศทางด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นเรือไฟ ซึ่ง
ตอนนั้นของเรามีโอกาสดูแลนะครับ
มีอยู่ประมาณ 5 ลำนะครับทางด้านทิศใต้
ท่านพอพานุวัฒน์นะครับ
เราเริ่มเรียงไปตั้งแต่อำเภอวังยางอำเภอเรนูอำเภอธาตุพนม
แก้วผานะครับซึ่งท่านก็
อำเภอนาแกนะครับ
ทุกวันก็จะมาคอยดูแล
ลงไป
ปลัดอาวุโสท่านประพันธ์ศักดิ์บุญรัตน์นะครับปลัดอาวุโสปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารการปกครองตำบลท่านะครับก็
ขณะนี้นะครับ ก็กำลัง ติดลายซึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นการติดตะเกียง
คอยดูแลตั้งแต่ เช้าเที่ยงบ่ายตลอดจนค่ำคืนทุกวัน
ซึ่ง คงจะ หลายหมื่นดวงนะครับ นี่ครับเรือไฟอำเภอเมือง นครพนม
ก็มีท่าน
นะครับ
นายกองค์การบริหารส่วน
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับ
นายก เทศมนตรีตำบลหนองญาตินะครับท่านก็ดูแลตลอดทั้งวันนายกนันของเรานะครับ
มาเที่ยวชม งานไหลเรือไฟเทศกาลออกพรรษาเทศกาลไหลเรือไฟของ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ